ร้านนี้เขาจะชื่อร้านหนุ่ยกับนัทนะคะ คือปลาทูทอดแม่กลองเนี่ยก็จะเป็นชื่อรวมๆอ่ะจะมีหลายร้านนะคะเพื่อนๆแต่ว่าร้านที่ริศมาถ่ายวันนี้ชื่อร้านนี้นะคะ
ขาวๆเลย กินด้วยกันไหม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ริศพาเพื่อนๆมาที่ตลาดนัดโรงพยาบาลราชวิถีนะคะริศพามาร้านปลาทูทอดแม่กลองค่ะ เป็นปลาทูทอดไข่ชะอมนะคะมะเขือยาวน้ำพริกกะปิค่ะ
ค่ะ
น้อง น้องคะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ พี่คะสวัสดีนะคะ อร่อยไหมอ่ะซื้อหลายห่อมากเลย ซื้อประจำนะคะ เป็นลูกค้าประจำนะคะ หลายปีแล้วใช่ไหมคะ
หลายปีแล้ว ริชชี่สวัสดี
พี่สวัสดีค่ะ ทำไม่ทันแล้วนะคะ ก็เป็นข้าวแล้วก็เป็นข้าวน้ำพริกปลาทูค่ะ มีไข่ชะอมนะคะ
ค่ะ
ขายชุดละเท่าไหร่อะคะ
ชุดละ50 บาทค่ะ
ชุดละ 50นะคะ เข้าในครัวนี่ปลาทูทอดแม่กลองนะคะ
มีข้าวหอมข้าวไร้ค่ะ
ข้าวไรเบอรี่ก็มีนะคะ น้ำพริกที่กระปุกหน้าร้านนั่นกระปุกละเท่าไหร่อะ
กระปุกละ 20 บาทค่ะถ้าเป็นกระปุกเล็ก10 บาทอะค่ะ แยกไปนะคะ
ชะอมแผ่นละเท่าไหร่คะปลาเท่าไหร่
ปลามี50 55ค่ะแล้วก็ไข่25ไข่จะแผ่นละ25 บาทอะค่ะ
โอ้นี่ปลาทูกำลังทอดเลย หอมจัง <laughs> หอมอ่ะ หอมทั้งไข่ชะอมทั้งปลาทูเลย กินกับข้าวพวกนี้แล้วกินคล่องคอดีนะคะ กินลื่นดีอ่ะ คนไทยกินน้ำพริกเนี่ย กินข้าวได้เยอะ น้องไปตลาดไหนบ้างอะคะ โรงพยาบาลตำรวจวันอะไรอะคะ คะ มีไปวันอะไรคะโรงพยาบาลตำรวจ วันอังคารนะคะ วันนี้วันพุธนะคะ อยู่ที่ราชวิถีแต่ว่าไม่ประจำนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะได้เป็นรอบๆ วันอื่นไปไหนมั่งคะ
ก็จะมีข้างตึกเสริมมิตรอะค่ะ
ข้างอาคารเสริมมิตรวันไหนคะ
เออ ใช่ค่ะอาคารเสริมมิตรอะค่ะก็อันนั้นก็จะได้เป็นรอบๆเหมือนกันนะคะ
เป็นรอบๆเวียนนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
พฤหัสต้นเดือน
ค่ะแล้วก็จะมีแบงค์ชาติก็เป็นรอบเหมือนกันนะคะ
แบงค์ชาติเป็นรอบเหมือนกัน
ใช่อะค่ะ
ถ้าอยากทานนะคะจัดชุดได้ออกงานได้นะคะดิรบกวนเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
098ค่ะ 2655752ค่ะ
098 265 5752 นะคะ
ใช่ค่ะ
ทำไม่ทันนะคะหน้าร้านเป็นอาหารว่างไปแล้วนะคะ <laughs> น้ำพริกปลาทู
นี่ค่ะ
มีไรซ์เบอร์รี่ด้วยนะครับข้าว หอมพร้อมทานบอกกลางเรียบร้อยนะครับทานได้เลยครับ
เพื่อนๆข้าวน้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาทูแบบนี้นะคะที่แบบว่าเรากินกันคล่องคอนะคะกินได้เขาเรียกอะไรสมัยก่อนเขาเรียกกินข้าวแหกหม้อ
เดี๋ยวขอเลยนะ
อันนี้พวกหัวกับก้างนี่เอาไปทำอะไรได้ไหมคะ
ขายค่ะบางทีลูกค้าก็มาขอซื้ออะค่ะหัวแต่ก้างใช้ไม่ได้อะค่ะ
อ๋อก้างใช้ไม่ได้นะหัวนี่ให้แมวกินได้นะ
ใช่ค่ะ
ก็เวียนไปตามตลาดต่างๆนะคะเพื่อนๆถ้าสนใจนี่โทรมาสอบถามได้นะคะจัดเป็นชุดเป็นกล่องได้ ตัวไลน์นี่ใช้เบอร์เดียวกับโทรศัพท์ได้ไหมคะเบอร์โทรได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช้เบอร์เดียวกันค่ะเพื่อนๆ add ไลน์โทรสอบถามโทรสั่งได้นะคะ ก็ไข่ก็มีไข่ชะอมไข่มะเขือ ของลิศเอาเป็นไข่มะเขือนะคะแล้วก็เป็นชุดน้ำพริกชุดหนึ่งค่ะ
ข้าวกล่องนะคะ
ค่ะ ข้าวไลท์ค่ะ
ได้ค่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ร้านปลาทูทอดแม่กลองค่ะ ขอบคุณมากนะคะ น้องคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ